สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
ทำอะไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ค่าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืน สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
กลับมาในช่วงที่ 3 รายการคนไทยหัวใจเกษตรพาคุณผู้ชมมาที่ลพบุรี แต่ไม่ได้ไปดูดอกทานตะวัน หรือไม่ได้ไปดูน้องลิงนะคะ พาไปดูแปลงใหญ่พืชผักนะคะ ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ ที่นี่เขารวมตัวรวมกลุ่มกันแล้วปลูกพืชผัก โอ้โห คุณผู้ชมค่ะผลผลิตงอกงามเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ไปติดตามชมกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความสำเร็จการส่งเสริมรวมกลุ่มเกษตรกรไทยแปลงใหญ่พืชผักหมู่ที่ 2 ตำบลท่าดินดำ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี มีสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 31 ราย พื้นที่การปลูก 225 ไร่ แบ่งเป็นหน่อไม้ฝรั่งอินทรีย์จำนวน 75 ไร่ ผักสลัดมันเทศส้ม มะเขือเทศราชินี รวมถึงผักสวนครัวทั่วไป ที่สมาชิกเน้นการปลูกพืชออร์แกนิก ปลอดสารเคมี ใช้ระบบเกษตรแม่นยำฟาร์มอัจฉริยะที่ลดต้นทุน สามารถสร้างกำไรเม็ดงาม ส่งออกไกลถึงต่างประเทศ กลุ่มมีหลักการทำงานยังไงบ้าง เราไปฟังประธานแปลงใหญ่พืชผักกันเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นเริ่มแรกครับผมก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรนะครับผมลาออกจากเป็นการครีเอทีฟครับแล้วก็มาทำการเกษตร ทีนี้ผมมองว่าเกษตรกรที่นี่เมื่อก่อนนะครับเขาทำอ้อย เป็นพืชเชิงเดี่ยวแล้วเราอยากจะปรับเปลี่ยนให้มีความหลากหลายก็เลยคิดปลูกหน่อไม้ฝรั่งครับเริ่มจากความที่เราชอบกินชอบทานก่อนนะหน่อไม้ฝรั่งที่นี่ครับจะออกทุกปีครับแต่จริงๆแปลงใหญ่ของเราเนี่ยจะทำเป็นรอบนะครับจะมีการเก็บปีหนึ่งเก็บ4รอบนะครับรอบละ2เดือนแล้วก็พัก1เดือนนะครับแปลงใหญ่ที่นี่ครับเราจะใช้แบบระบบชุมชนนะครับเป็นเหมือนค่ายเพลงครับก็คือแต่ละคนจะมีความสามารถแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน เราจะใช้วิสาหกิจชุมชนแต่ละวิสาหกิจชุมชนที่มีเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์มารวมกลุ่มในแปลงเดียวกันแล้วก็ หาตลาดในทิศทางเดียวกัน
อีกทั้งกรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี สำนักงานเกษตรอำเภอชัยบาดาล เจ้าหน้าที่ส่งเสริมระดับตำบล เป็นผู้สนับสนุนและส่งเสริมให้คำแนะนำกลุ่มอย่างใกล้ชิด ในการพัฒนาตามหลักการ 5 ด้าน เพื่อพัฒนากระบวนการผลิตยกระดับให้สมาชิกกลุ่ม เรียนรู้การทำเกษตรผ่านระบบเทคโนโลยี Handy Sense ที่ทันสมัย และการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาปรับใช้กับเครื่องมือเครื่องจักร สามารถลดต้นทุนการผลิตได้มากขึ้น และเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกร
ในกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่ม พืชผักตำบลท่าดินดำนะคะ ก็มีพืชผักชนิดหลักก็คือหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็พืชผักอื่น ๆ ที่มีมูลค่าสูงนะคะ ในการสนับสนุนหรือส่งเสริมเนี่ยก็จะมีการประชุมให้กลุ่มได้เสนอแผนความต้องการ อันที่ 1 ก็คือเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่เป็น solar roof นะคะ เพื่อที่จะได้ใช้พลังงานนี้มาหล่อเลี้ยงในตัวอาคาร อาคารแปรรูป แล้วก็โรงเรือนที่เราใช้ประชุมนะคะ ชุดที่ 2 ที่ขอคือโรงเรือน greenhouse ซึ่งเอาไว้สำหรับเพาะ ผลผลิตทางการเกษตรเป็นลักษณะเพาะแปลงเพาะปลูกพืชนะคะ อันที่ 3 ก็คือมีโดรน เพราะว่าเกษตรกรที่นี่ส่วนใหญ่ประสบปัญหาเข้าสังคมผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นเรื่องการแรงงานก็จะขาดแคลน ก็จะมีโดรนเพื่อจะมาควบคุมกำจัดศัตรูพืช 2 ตัว
กรมส่งเสริมนะครับในการ ส่งเสริมเรื่องโครงการยกระดับแปลงใหญ่ เพื่อให้เรามีศักยภาพในการผลิตหรือการเพิ่มศักยภาพในการปลูก ส่วนเรื่องลดต้นทุนนะครับจะเป็นกรมทรัพย์นะครับเราจะใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์มาช่วย เพื่อให้แปลงเกษตรอินทรีย์ที่นี่ครับจะใช้ต้นทุนประมาณ0 บาท แล้วที่เหลือเรื่องเครื่องจักรนะครับที่มาทดแทนแรงงานเราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากบริษัทคูโบต้า
ก็ถ้าเป็นหน่อไม้ฝรั่งตอนนี้ก็จะส่งออกอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าเป็นพืชผักสวนครัวผักสลัดผักตามฤดูกาลคือจะมีการ pre-order delivery ในอำเภอ แล้วก็อาจจะมีส่งออนไลน์ เปิด pre-order ใน Shopee Lazada ราคาออร์แกนิกอะนะคะ จะสูงกว่าท้องตลาดนิดนึง ก็จะประมาณ 10 บาทถึง 20 บาท อย่างเช่นหน่อไม้ฝรั่งก็ราคาก็จากไร่ก็ประมาณ 120 บาท ก็จะมีลูกค้าประจำลูกค้า ตามบริษัท ลูกค้าโรงพยาบาล แล้วก็ตามตลาดนัดก็จะมีค่ะ
นอกจากนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดยั้งในเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตร GAP Organic Thailand USDA การตลาดและการส่งออกหลังการเข้าร่วมโครงการทำให้กลุ่มประสบความสำเร็จมีกำลังผลิตหน่อไม้ฝรั่ง 30,000 กิโลกรัมต่อปีด้วยเครื่องจักรที่เป็นของกลุ่มจึงมีการส่งออกเพิ่มจากเดิมสัปดาห์ละ 800 กิโลกรัมเป็นสัปดาห์ละ 1,500 กิโลกรัมรายได้เฉลี่ยของสมาชิกแต่ละราย 2,700 บาทต่อไร่ต่อสัปดาห์จึงสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น
ครับก็ขอเรียนว่าในปี 2564 กรมส่งเสริมการเกษตรครับได้ร่วมมือกับ n e c t e c h ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยภายใต้สวทช ได้พิจารณาคัดเลือกแปลงใหญ่พืชผักตำบลท่าดินดำอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ในการสนับสนุนเรื่องของระบบ Handy Sense หรือระบบฟาร์มอัจฉริยะนะครับโดยการสนับสนุนเรื่องของการวางระบบน้ำเข้าไปในแปลงพืชผัก แล้วก็การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ สนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์นะครับด้านสื่อสารก็คือการควบคุมระบบการให้น้ำในแปลงพืชผักผ่านสมาร์ทโฟนนะครับถ้าจะ ให้บรรลุความสำเร็จจริงๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า จะต้องมียืนด้วยทฤษฎี4ขาเนาะตามแนวคิดของ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่1จังหวัดชัยนาทนี่นะครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการรวมตัวรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่แล้วปลูกพืชแบบปลอดสารเคมีเป็นพืชออร์แกนิกนะคะ ซึ่งทำให้เกษตรกรที่นี่นะคะ ปลูกพืชผักมาโอ้โหตลาดรอรับรายได้ก็งอกงามทีเดียวค่ะ และทั้งหมดนี่ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 นาฬิกาทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
ในวันนี้นะครับที่เรามาอยู่ตรงนี้คือการไลฟ์สดเพื่อที่จะ ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีโอกาสได้เห็นสินค้าของสปก.ได้มีโอกาสได้เข้ามานะครับจับจ่ายใช้สอยได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการดูแลพี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน ให้มากขึ้นนะครับเพื่อสิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็นก็คือผู้บริโภคมีความมั่นใจ ในสินค้าเกษตรที่เกิดจากพื้นที่ของสปก.อยากจะเรียนทุกท่านว่าผม ในฐานะของเลขาสปก.ในฐานะของผู้บริหารทีมของสปก.ทั้งหมด อยากให้ความมั่นใจของท่านผู้บริโภคนะครับว่าสินค้าที่ออกจากสปก.ภายใต้การไลฟ์สดภายใต้การเชื่อมโยงตลาดเนี่ย ท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ การซื้อสินค้าจากเรื่องของการไลฟ์สดในครั้งนี้ นะครับหากสินค้านั้นบุบสลายหรือไม่เป็นไปตามที่ท่าน ดูไว้ไม่เป็นไปตามเขาเรียกว่าหน้าโฆษณานะครับ ผมเรียนว่าท่านสามารถเคลมคืนได้ท่านสามารถเปลี่ยนได้อันนี้ผมออกเป็นนโยบายให้กับพี่น้องทุกคนเลยว่าสินค้าต้องเป็นสินค้าที่มีมาตรฐาน ผู้บริโภครับมาแล้วไม่เหมือนกับที่คุยไว้นะครับท่านสามารถเปลี่ยนได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราทำในปัจจุบันก็คือการใช้เทคโนโลยีนะครับ